ดวงชะตาตามตำราพรหมชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนไปฟังดวงชะตา รบกวนเจ้าชะตากดติดตาม กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการฟังดวงชะตาเรือนต่อๆไป การดูชะตาประจำปีเกิด ถ้าเป็นผู้ชายให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ ถ้าเป็นผู้หญิงให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบันนี้ เจ้าชะตาตกนาคราชจากการนับตามตำราพรหมชาตินั้น จะเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ และ เจ็ดสิบสอง ปี และผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก สามสิบแปด ห้าสิบ หกสิบสอง และ เจ็ดสิบสี่ ปี ดวงชะตาโดยรวม ปีนี้เป็นปีที่ดีที่ท่านจะมีพลังกายพลังใจเต็มร้อย สามารถลุยงานได้เต็มที่ ทั้งเป็นโอกาสก่อร่างสร้างตัวและมองไปถึงอนาคต แต่ในระหว่างทางนั้นก็จะมีอุปสรรคติดขัดอยู่บ้าง ไม่ราบรื่นดั่งใจคิด สิ่งที่ควรระวังคืออย่าไว้ใจหลงเชื่อเพื่อนฝูง ที่ชักชวนไปทำสิ่งที่ไม่ดี หรือหมิ่นเหม่ต่อกฎหมาย เพราะอาจพลาดพลั้งสูญทรัพย์ และยังอาจต้องรับผิดทางคดีอาญาด้วย ในระหว่างการทำงานและการเดินทาง ปีนี้อย่าประมาท ต้องระวังอุบัติเหตุไว้เสมอ ด้านการงาน ในด้านหน้าที่การงานหรือธุรกิจการค้า ท่านควรจะดำเนินการด้วยความสุขุมรอบคอบ การตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ไม่ควรทำแบบใจเร็วด่วนได้ เพราะจะส่งผลเสียหายหนัก แต่แม้จะมีปัญหาอุปสรรคคอยรังควาน ก็ยังโชคดีที่มีคนคอยช่วยเหลือ ช่วยให้การงานราบรื่น ทำให้อุปสรรคหลายอย่างเบาบางลง เมื่อบวกลบกันแล้วก็ยังมีผลลัพธ์เป็นบวก จึงขอให้อย่าท้อใจ หากเพิ่มเติมความตั้งใจและขยัน จะมีผลความก้าวหน้ารออยู่ อย่างไรก็ดี ในปีนี้วิธีที่จะช่วยท่านสยบปัญหาก็คือ ท่านควรยึดหลักคุณธรรม ควรรักษาความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ต่อเพื่อนร่วมงานในองค์กร ทั้งระดับผู้บังคับบัญชา และผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา และสิ่งที่ต้องเตือนสติตนเองอยู่เสมอคือ ได้ดีแล้วอย่าลืมตัว ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตาต่อท่าน อย่าตอบแทนด้วยความหมางเมิน หรือปฏิบัติแค่พอผ่าน มิฉะนั้นแล้วผลลัพธ์ที่ดี ที่ท่านคาดว่าจะได้รับในปีนี้และปีต่อๆไป คงไม่อาจดำรงอยู่กับท่านได้นาน การรับงานหรือสั่งจ้างงาน หรือการดำเนินเอกสารสัญญา เจ้าชะตาควรระมัดระวังเป็นพิเศษ จะได้ไม่ก่อความปวดหัวและผลเสียหายตามมาในภายหลัง ด้านโชคลาภ ปีนี้มีกระแสเงินสดไหลเข้าทั้งสองทาง ทั้งทางตรงจากเงินเดือน เงินค่าจ้าง หรือเงินจากยอดขาย และเงินพิเศษจากค่านายหน้า เงินปันผล ผลต่างกำไรจากอสังหาริมทรัพย์ หรือหลักทรัพย์อื่นๆ หรือเงินจากโชคลาภก็ยังมี นับว่าดวงการเงินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ แต่ท่านก็มิอาจมองข้ามเหตุแทรกแซงให้เงินไหลออกก้อนใหญ่อย่างปัจจุบันทันด่วน การบริหารงานที่ประมาทพลั้งเผลอ มองข้ามเรื่องเล็กจะนำปัญหาใหญ่มาให้ ในการบริหารจัดการเงินทองในกระเป๋าอย่างไม่ถูกต้อง หรือไม่ได้เก็บออมไว้สำหรับรายจ่ายที่คาดไม่ถึง จะก่อปัญหาให้ท่านเกิดการขาดสภาพคล่องได้ อีกทั้งเจ้าชะตาควรหลีกเลี่ยงการเล่นพนันเสี่ยงโชค และห้ามกู้ยืมเงินหรือรับรองค้ำประกันให้ใคร ด้านครอบครัว ดวงครอบครัวของเจ้าชะตาสำหรับช่วงหกเดือนแรกของปีนี้ค่อนข้างสงบสุขด้วยดี แต่ช่วงครึ่งปีหลังระวังจะประสบกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง ท่านจึงควรระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับสมาชิกในบ้าน นอกจากนี้ต้องระวังมิตรผู้ไม่หวังดีที่อาจฝากของผิดกฎหมายติดมากับคนในบ้าน หรือสมาชิกในครอบครัว ถูกสงสัยว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับผู้ต้องหาที่ทำผิดกฎหมาย อันจะนำมาซึ่งความเดือดร้อน เสียชื่อเสียง เป็นเหตุของความไม่ปกติสุขในบ้าน นอกจากท่านต้องคอยดูแลสมาชิกในเรื่องดังกล่าวแล้ว ยังต้องหาทางระวังป้องกันนักย่องเบาที่จะเข้ามาขโมยข้าวของในบ้าน ระวังสมาชิกในครอบครัวต้องรับเหตุที่ไม่คาดคิดจากคนสนิท หรือลูกหลงให้เสียเงินเสียทองจากผู้อื่นด้วย ด้านความรัก ปีนี้เหมาะสำหรับการพาคู่ครองไปเที่ยวไหว้พระไหว้เจ้า อีกทั้งร่วมในงานบุญงานกุศล จะมีส่วนช่วยทำให้จิตใจปลอดโปร่ง ทำให้หลายเรื่องคลี่คลายไปในทางที่ดี ระวังการมีปากเสียงและพึงหลีกเลี่ยง อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวในครอบครัวของผู้อื่น ทั้งไม่ควรหูเบาฟังความข้างเดียว โดยไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง จะยิ่งเป็นเหตุให้ในบ้านร้อนระอุ สิ่งที่ท่านทั้งคู่ติดขัดค้างคาใจใดๆต่อกัน ก็ควรหันหน้ามาพูดคุยกัน ดีกว่าใช้แต่อารมณ์ โดยเฉพาะจะมีประเด็นเกี่ยวกับการเที่ยวเตร่มาเป็นชนวนเหตุ และอีกสาเหตุคือเรื่องมือที่สาม และการรับฟังคำยุยงปลุกปั่นจากผู้อื่น จะก่อเป็นเหตุร้าวฉานให้ชีวิตคู่ ดังนั้นสิ่งที่ท่านควรทำในปีนี้คือ การให้เวลาและดูแลเอาใจใส่ต่อคนรักเพิ่มขึ้น อีกทั้งต้องยอมให้อภัยในบางเรื่องที่ผ่านมา หลีกเลี่ยงการเที่ยวเตร่ตามสถานบันเทิงเริงรมย์ เพราะอาจไม่ได้นำมาแต่ปัญหา แต่จะพาโรคภัยติดมาด้วย ด้านสุขภาพ ปีนี้สุขภาพแข็งแรง แต่ควรระมัดระวังโรคกระเพาะ โรคลำไส้ และอาหารเป็นพิษ อาหารการกินและการดื่มสุราควรอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม อย่าละเลยสุขอนามัยเรื่องการกินการอยู่ ระวังโรคติดเชื้อต่างๆที่เกิดเพราะการตามใจปาก หรือหากดื่มสุราหรือเครื่องดองของเมา ก็ควรเลี่ยงการทำงานกับเครื่องจักร รวมถึงการขับขี่ยวดยานพาหนะ การออกงานสังสรรค์ควรมีสติ อย่าปล่อยให้เหล้าพาไปจนเสียคน และควรระวังอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางทั้งไกลและใกล้ ทั้งต้องระวังภัยบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง ทั้งในระหว่างการทำงาน การใช้เครื่องมือ การเดินทาง การลอดผ่านซุ้มที่มีของอยู่เหนือศีรษะ หรือการเดินบนทางเท้าที่ไม่เรียบ อาจจะทำให้ประสบภัยบาดเจ็บได้ สรุป เจ้าชะตาที่ตกเรือนนาคราช ปีนี้เป็นปีที่ดวงชะตากำลังเข้าสู่ภาวะที่ดี อำนาจวาสนาเริ่มเข้ามาหา อาจต้องระวังในเรื่องคำพูดและอารมณ์ ดังนั้นเพื่อให้เรื่องวุ่นกายไม่สบายใจ ไม่หนักหนามากนัก ต้นปีท่านจึงควรหาโอกาสไปทำบุญบริจาคโลงศพหรือผ้าดิบ อานิสงส์จะส่งผลให้ทุเลาพลังร้าย ผ่อนจากหนักให้เป็นเบา ผ่านพ้นอุปสรรค และปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตา รับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทาง กำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต และหากใครดวงชะตาตกที่เรือนอื่น เรือนไหน อยากฟังคำพยากรณ์ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พร้อมกับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ